ตอนนี้เราจะไปเล่น
เรากำลังจะไปเล่นฟอร์มูล่ามง ก็คือนั่งได้คันละสอง ที่คันละ40 บาท เล่นได้สามรอบ
เล่นได้สามรอบ แล้วก็ เบรกอย่างเดียวเลยจ้าไม่มีคันเร่ง
เบรกอย่างเดียว อย่างเดียว
อันนี้อะไรอ่ะ เบอร์8
ก่อนนั่งก่อนแล้วก็จับเบรก
ลง
เบรกก็หาตัวก่อน
นั่ง
อันนี้ นั่งคนเดียวเหรอคะมี
นั่งสอง
อันนี้นั่งสองคนได้ค่ะ
ไม่ใช่ม้าค่ะ
อันนี้คือเบรกอันนี้คือนี่หรอ
เบรกมือคนที่ขับต้องนั่งข้างหน้าปะ
ไอ้ที่เข้า หามือไว้
ใช่ค่ะคนขับ
ลงข้างล่างเลยค่ะ เท้าบังคับ
พวงมาลัยอยู่ที่เท้านะเชือกไม่ต้องจับค่ะ
เราต้องลากขึ้นมา
เชือกปล่อยเลยจ้ะ
ขาจะเป็น
เชือกไม่ต้องไปยุ่งมันนะคะปล่อย
ใช้ขาแทนพวงมาลัย
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
แป๊บหนึ่งนะคะ
ปล่อยหัวมาขาเป็นตะคริว
ใช้ขาแทนพวงมาลัยหันหน้ามาเร็ว
เอาต่อไม่เป็นไรถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมกระโดดก่อน เอาขาขึ้นดิ
ทำประกันไว้แล้วเนาะ